สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูนหลักพันรายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพรและวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ EP นี้นะครับก็มานำเสนอ สมเด็จอาจารย์เลื่อนนะครับวัดสามแก้วนะครับอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะครับ จัดสร้างประมาณปี 2495 นะครับผม องค์นี้มวลสารจะผสมกับสมเด็จปิลันนะครับของวัดระฆังนะครับเนื้อจะออกเป็นสีเทานะครับผม นี่พุทธลักษณะก็เป็นสมเด็จ3ชั้นนะครับ องค์ที่ติดชัดๆนะครับจะติดหูสองข้างรางๆนะครับผม นี่ ส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นหลังเรียบนะครับผม เดี๋ยวเรามาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ นี่นะครับใบหน้าของ พระสมเด็จนะครับจะนูนเด่นเลยนะครับกลมนูนเด่นนะครับองค์ที่ติดชัดๆนะครับจะพบใบหูสองข้างเป็นเส้นตรงนี่องค์นี้ก็จะเห็นรางๆนะครับผม นี่เป็นเส้นตรงวิ่งลงมานะครับ นี่ ในส่วนของตัวนะครับแล้วก็วางการวางแขนนะครับ ซอกแขนนะครับลึกๆนะครับผม นี่มวลสารจะออกสีเทานะครับ นี่ก็จะนั่งอยู่ที่ฐาน3ชั้นนะครับ ถ้าแบบนี้ก็ฐานชั้นที่2จะเป็นลักษณะคล้ายๆเส้นด้ายนะครับมีความบางนะครับผม นี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์นะครับ อยู่ในซุ้มเรือนแก้วนะครับ นี่พื้นผิวก็เรียบตึงนะครับ นี่นะครับผม ในส่วนของด้านหน้านะครับ นี่ อันนี้มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เป็นหลังเรียบนะครับผม นี่ก็จะเห็นมวลสารเป็นเม็ดขาวๆนี่นะครับ เขาว่าเป็นมวลสารของสมเด็จนะครับผม นี่ก็เห็นเม็ดแดงด้วยนะครับผมนี่เป็นคราบรอยเหนอะในการกดพิมพ์นะครับ ถ้ามีรอยขึ้นแบบนี้ก็พิจารณาง่ายดูง่ายเลยนะครับ นี่พบเจอเม็ดขาวๆแล้วนะครับ ผงพุทธคุณนะครับนี่เห็นชัดๆเลยนะครับตรงนี้ นี่ขอบด้านล่างนะครับ นี่ นี่นะครับ ด้านข้างนะครับผม นี่ด้านข้างก็ปรากฏเส้นบังคับพิมพ์นะครับ ขึ้นเป็นขอบด้านข้างนะครับ แล้วก็นี่ เห็นมวลสารชัดเจนมากเลยนะครับ เม็ดขาวๆนะครับ นี่มวลสารอยู่ในเนื้อชัดเจนนะครับ นี่ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่เส้นบังคับพิมพ์ด้านล่างกลางหลังเนี่ยนะครับ เป็นรอยปิ้นตั้งฉากขึ้นมานะครับ นี่แล้วก็พบมวลสารเม็ดขาวๆเนี่ยนะครับ ขึ้นแบบนี้พิจารณาง่ายเลยนะครับ นี่อยู่ในเนื้อชัดเจนนะครับ นี่บางท่านก็เรียกว่าสมเด็จปิลันวัดสามแก้วนะครับ ซึ่งผสมมวลสารของสมเด็จปิลันวัดระฆังด้วยนะครับ นี่ ส่วนเรื่องราคาเล่นหาสวยๆก็อยู่ที่หลักหมื่นต้นๆนะครับ นี่อยู่ที่ความพอใจของผู้ซื้อผู้ขายนะครับผม ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรจังหวัดระนองนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ จะพยายามนำเสนอให้เกือบทุกรุ่นนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ สามารถส่งรูปพระเครื่องมาให้ผมพิจารณาได้นะครับ ผมจะตอบกลับเฉพาะองค์ที่ผมสนใจนะครับ นี่ แล้วพบเจอกันคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ